ครับเรียบร้อยเพราะฉะนั้น1-1เท่ากัน มาดวลกันที่เกมสุดท้ายชิงดำแล้วครับคราวนี้
1-1
1-1 เริ่มที่
เกมเริ่มเลยค่ะ
lovesick ครับเชิญครับ
lovesick ใครประเดิมก่อนเลย
อันนี้เป็นเกมวัดดวงสุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้ว มาเดอะสคูล
มา
แม่ยิ่งกว่า
ต่อเลย lovesick ค่ะ
เกมตัดเชือกแล้วค่ะ
The School
เดอะสคูลมาครับแหมยิ่งกว่าถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลอีก
เอาเลย
โอ้โหอ้าว
lovesick
คือเดอะสคูลเขาท้านะเขาเป่าพุ่งมาขนาดนี้หนี
lovesick มา
อ้าว เดี๋ยว แพ้แล้ว โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย
เดี๋ยวอะไรยังไง
โอ้ยเดี๋ยวยังไงเอากัสเมื่อกี้ผมไม่ได้สนใจจังหวะตกโต๊ะหรอกผมตกใจตรงที่ไว้ถีบ
อะไรยังไงคะ
August เนี่ย โอ้กอดปลอบใจหน่อยกอดปลอบใจ
เมื่อกี้
August
ไว้มันกระซิบ
โอ
บอกว่าให้ไปขอบขอบแล้วเขาก็จะเป่ามาทับแล้วก็จะตกเอง
้ อ๋อ
อ๋อ เราเป็นคนกำบังลูกดีไป
มีการวางแผน
วางแผน
หน่อย
เขาเข้าใจว่าขอบโต๊ะนะไม่ใช่ขอบเวที
กลายเป็นขอบเวทีไปเลย
เพราะฉะนั้นเดอะสคูลชนะไป
เย้
ของรางวัลของรางวัล
2 รางวัลค่ะ